คือเมื่อวันเสาร์วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอีกหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยคือหนึ่งกับแฟนก็คือกลับไปบ้านทุกวันเสาร์อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วอย่างเงี้ยคือวันนั้นอะหนึ่งกับแฟนคืออยากนอนอยากอยากคืออยากนอนนั่นแหละก็คือวันอาทิตย์หนึ่งอะมีมีงานไปงานบ้านเพื่อนใช่ป่ะแล้วอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แฟนหนึ่งอะเป็นคนที่ขี้ร้อน
อืม
แล้วคือบ้านที่ต่างจังหวัดอะคือที่บ้านหนึ่งไม่ได้มีแอร์ใช่ป่ะ
อืม
ครับ
แล้วทีเนี้ยคือหนึ่งอะเคยไปนอนที่รีสอร์ทนั้นรีสอร์ทหนึ่งแถวๆบ้านนี่แหละแล้วเนี่ยแฟนก็เลยบอกว่าเอ้ยเธอ เดี๋ยวเราโทรไปที่รีสอร์ทที่เราเคยไปนอนไหมเออเดี๋ยวเราไปนอนที่นั่นก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเพราะหนึ่งโทรไปใช่ป่ะ
อืม
รีสอร์ทนั้นเต็ม
อืม
เราก็แบบเธอรีสอร์ทเต็มเอายังไงดีแล้วอย่างเงี้ยน้องสาวคนเล็กก็บอกว่าเจ๊รีสอร์ทที่หนูเคยไปหาไงเออบอกอ๋อ โอเคโอเค แต่คือหนึ่งก็ไม่ได้มีเบอร์หรอกหนึ่งก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเจ๊ขับไปเองก็ได้เดี๋ยวไปโทรตรงหน้ารีสอร์ทเอาอะไรเอาพอหนึ่งก็ก็ก็คือขับไปก็หา search เบอร์โทรไปอะไรหนึ่งก็โทรไปโฮมสเตย์นี้ใช่ปะแล้วก็โทรไปถามว่า
อืม
มีห้องว่างไหมโอ้มีค่ะมีพอดีเลยค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าอยู่ตรงไหนแล้วอะไรแล้วอ๋ออยู่ตรงหน้าป้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
อยู่หน้าป้ายรีสอร์ท
เราก็เลยบอกว่า
อืม
ใช่
นี่พอดีเลย
แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีน้องพนักงานอยู่คนนึงเดี๋ยวน้องไปติดต่อคนนั้นเลยนะเดี๋ยวให้น้องคนนั้นนะเขาไปเปิดห้องให้
อืม
หนึ่งก็ไม่ซีเรียสอะไร แต่หนึ่งจะบอก location ก่อนว่า รีสอร์ทเนี้ยมันติดกับถนนเลย
อืม
อืม
ไอยูเอฟบูติกโฮมสเตย์เนี้ยติดกับถนนเลยใช่ปะ
ถนนหลักหรือถนน
แล้วทีเนี้ย ถนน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 หลักของ อำเภออำเภอนั้นแล้วดีกว่า
โอเค
อืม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 
แล้วทีเนี้ยน้องก็เปิดห้องเข้าไปคือวินาทีแรกอะที่หนึ่งกับ คือแฟนหนึ่งเข้าไปแล้วใช่ปะแฟนหนึ่งก็เฉยแต่สำหรับตัวหนึ่งเดินเข้าไปปุ๊บ
อืม
หนึ่งเลยอึดอัด
อืม
ไม่อยากอยู่ไม่อยากนอน
เออ
ครับ
เอายังไงดีแต่คือก็คือตอนนั้นอะคือทางเจ้าของรีสอร์ทเขาก็เลยให้หนึ่งอะ ชำระเงินหนึ่งก็ชำระเสร็จแล้วอะไรแล้วปุ๊บปั๊บ เข้าไปในห้องด้วยความที่ว่ามันอึดอัดอะ
อืม
คุณแม่ดีเจทั้งสองท่านลองนึกภาพนะ
อืมอืม
ค่ะ
เดินเข้าไปประตูปุ๊บ เอ่อจะเจอโซฟา เจอโซฟาเดินไปอีกประมาณแค่ไม่กี่เมตรจะเจอเตียง
อืม
แล้วเตียงตรงนั้นอ่ะมันจะมีเอ่อ มันจะมียกพื้นสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาเตียงวาง
ครับ
แล้วเราก็จะมีห้องน้ำไปไปท้าจะเป็นห้องน้ำแล้วห้องน้ำนี่จะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นทรงโลงศพ
อืม
หนึ่งก็แบบ มันรู้สึกไม่ดีแล้วอ่ะ
อืม
หนึ่งก็แบบโอเคโอเคไม่เป็นไรแค่คืนเดียว เราก็ ทำนู่นทำนี่เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอาบน้ำก่อนนะ ปิดประตูห้องน้ำหนึ่งมั่นใจว่าหนึ่งปิดแน่น แต่ประตูห้องน้ำเปิดเอง
อืม
ปึ้งแรก ถามเธอแกล้งเขาเหรอเปล่าพี่ไม่ได้แกล้งเลยหนูเลยพี่นั่งอยู่ตรงโซฟาเนี่ยพี่จะแกล้งหนูทำไม
อืม
แล้วก็อันหนึ่งก็เลยแบบโอเค ไม่หรอกคงแรงดันลมแล้วอะไรอย่างงี้คือหนึ่งคิดในแง่ดีไว้ก่อนใช่ปะพออาบน้ำแต่งตัวมาเสร็จปุ๊บมันไม่อยากนอนอ่ะหนึ่ง
ครับ
อืม
เลยแบบ
คือมันนอนไม่ไม่สะดวกใช่ไหมล่ะ
หงุดหงิดแบบ ใช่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 คือแบบมันมันไม่อยากนอนมัน
มันอึดอัด
กระวนกระวายอยากจะไปแล้วอะไรแล้วก็เลย
อืม
หยิบ โทรศัพท์ติดต่อเหมือนจะจะจะไปดูว่าไอ้น้องคนที่มาเปิดห้องให้อ่ะอยู่หรือเปล่า
อืม
ผลสุดท้าย น้องหายไปไหนก็ไม่รู้
ก็คือคนเปิดห้องให้หายไป
ใช่มาเปิดห้องให้แล้วน้องก็หายไปแล้วหนึ่งก็แบบโอ๊ยเอายังไงดีเอายังไงดีก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเปิดประตูรถเอาของรถทั้งหมดทั้งมวลเอามากองบนที่นอน
อืม
ครึ่งหนึ่งกองไว้เลยคือแฟนหนึ่งอ่ะแกจะเป็นคนที่นอนเตียงไม่ได้ใช่ปะ
ครับ
ดังนั้นแกจะแบบนั่งนั่งนอนบนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยคือคือสบายของเขาอะไรอย่างเงี้ยป่ะหนึ่งก็แบบเอาของทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในรถอ่ะ
อืม
กวางกองเต็มที่แบบติดชิดชิดกำแพงไว้เลยอ่ะส่วนหนึ่งก็จะนอนนอนริมริมปลายปลายติดกับแฟน
อืม
แล้วทีเนี้ยพอหนึ่งก็ น้องก็ไม่อยู่กูอยากจะเปลี่ยนห้องเอายังไงดี
อืม
ไม่มีใครอยู่แล้วน้องไม่ทิ้งกุญแจไว้ให้หนึ่งเลย คือเปิดประตูห้องไปก็คือน้องเอากุญแจไปด้วย
อืม
หนึ่งไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้อ่ะ
อืม
อ่ะ จำใจนอน หนึ่งนอนนอนเล่นบนเตียงแล้วหันหน้าเข้ากำแพงกลิ่นกลิ่นเลยกลิ่นมาก่อนเลยกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นมากๆหนึ่งก็แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแฟนหนึ่งก็ถามว่าหนูเป็นไรอ่ะป่าไม่มีอะไรป่าแต่คือแฟนหนึ่งเริ่มเริ่มเริ่มเห็นแบบท่าทางเริ่มไม่ดีแล้วอะไรไม่ดีแล้ว
อืม
อืม
เขาหนูเป็นอะไรป่าป่าไม่ได้เป็น สักพักหนึ่งหนึ่งก็นอนอ่ะ หันหน้าเข้ากำแพงตรงที่หนึ่งกองกองของอะไรใช่ปะ
ครับ
อ่ะ
ขอโทษเถอะคุณจะได้ไงคุณผี
คุณผี
หันหน้ามาประจันหน้า
อ
อ๋อเหรอืหันหันไปปุ๊บก็เจอผีประจันหน้า
ม
อืม
เลย
เจอปั๊บ
อืม
คุณแม่ดีเจแนนดีเจเจเป็นสภาพ
อืม
ค่ะ
นะ อารมณ์เหมือนคนนอนหนาวอ่ะเอามือแบบสองข้างอ่ะพัดอยู่หน้าอกอ่ะ
อ่า
เหมือนคนนอนหนาวอ่ะ
อืมอืมอืมคุดคู้
ค่ะ
อ่ะ ใช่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  คืออย่างนั้นนึงเลยแบบโอ้ย
หมายถึงผีน่ะเหรอตัวเอง
แฟนถามว่าหนูเป็น ใช่เห็นตาเหนือเลยคุณแม่
ก็คือเหมือนแบบนอนแบบว่าขดตัวอยู่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม
แล้ว
ประจันหน้า
อืม
หน้าตาเป็นคนไหมเธอ
เลย เป็นคนหน้าเละรู้เลยเป็นผู้หญิงคือหน้าเละมาก
อ
อืมื
ม
มีกลิ่นไหม
แล้ว
แต่เริ่มฮะ
มีกลิ่นไหม
บอกกลิ่นเน่าเลย
กลิ่นอะคือเหม็นคือกลิ่นมาก่อนเลย
อืม
คือกลิ่นอะมาก่อนเลยแล้วหนึ่งก็ปุ๊บปั๊บปั๊บไปใช่ป่ะแล้วหันมาแล้วเจออะไรเงี้ย
ก็คือ
แล้วแฟนถามว่าหนูเป็นอะไรไม่มีอะไรเธอแฟนเริ่มเห็นท่าทางหนึ่งเริ่มไม่ดีละ
อืม
แกก็เลยเอายันอะมาให้หนึ่ง
อืม
อ่ะเพราะว่าแกเป็นคนพกยันอยู่แล้วใช่ปะแกก็มาให้หนึ่งหนึ่งใบหนึ่งก็เลย เอาไว้ตรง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 กองนั้นน่ะแล้วที่เจอคุณผีนั่นน่ะ
อืมอืม
อ่า
อืม
วางอ่ะโอเคไม่มีแล้วหนึ่งก็แบบโอเคสบายใจละ หันมาหาแฟน ไฟก็คือแต่แต่บอกก่อนนะว่า ไฟแค่เปิดเปิดตามไฟคือไฟห้องน้ำแค่ดวงเดียว
ครับ
หนึ่งก็หันมาหาแฟนปึ้งที่สองอีคุณผีตามมาเหมือนเดิม
ตามมาอีก
ท่าเดิมแค่เปลี่ยนข้าง
เออ
หนึ่งก็แบบโอ้ยเอายังไงดีแล้วแฟนบอกหนูไปไม่มีอะไรเธอพรุ่งนี้ให้คุยกันได้ไหม
อืม
นะหนูขอร้องพรุ่งนี้ให้คุยกันแต่แฟนหนึ่งเริ่มรู้แล้ว ว่าหนึ่งต้องเจออะไรแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งก็บอกว่าไม่มีอะไรเธอ หนึ่งก็เลย กินยาภูมิแพ้ เอาให้นอนแล้วก็พูดบอกว่า ถ้ามึงมาหลอกกูอย่างเงี้ยอย่าหวังนะว่ากูจะทำบุญไปให้
อืมแช่งเลย
หนึ่ง แช่งหนึ่งไม่สนใจคืออันนี้แช่งในใจก่อนนะแล้วทีนี้หนึ่งก็นอนก็คือนอนด้วยความที่ว่าคือกินยาภูมิแพ้ไปสองเม็ดเพื่อให้หลับเพื่อข่มตัวเองให้หลับถามว่าหนึ่งอยากออกจากรีสอร์ทไหมหนึ่งอยากออกนะ
อืมอืม
แต่คือเอาตรงๆนะคุณแม่
อืม
หนึ่งเสียดายค่าห้อง
เออก็เท่าไหร่ค่าห้องเสียไปเท่าไหร่
ก็จ่ายไปแล้วนะก็ต้องอยู่อ่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยก็คือเราจ่ายไปแล้วอะ
เออ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันรู้สึกเสีย
แล้วเปลี่ยนห้อง ใช่
อืม
แล้วเปลี่ยนห้องก็เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าน้องที่อยู่ที่รีที่อยู่โฮมสเตย์คือไม่อยู่แล้วไงประเด็นเลย
อืม
<coughs> หนึ่งก็ข่มตานอน
<laughs>
แล้วหนึ่งก็ตื่นเช้ามารีบอาบน้ำรีบแต่งตัวแล้วก็พูดเนี่ยนางในในในโฮมสเตย์นะเลยว่ามึงมาหลอกกูมึงอย่าหวังว่ากูอ่ะจะทำบุญให้มึงเลยนะ
อืม
ก็คือพูดเถียงกับมันเลย
พูดพูดเถียงในห้องเลยหนึ่งไม่สนใจหนึ่งพูดพูดไปเลยแล้วแฟนบอกว่าหนูเจอใช่ไหม
อืม
ใช่เธอเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเราที่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ปะหนึ่งก็เลยเดินออก หนึ่งอ่ะ <coughs> ห้องมันมีหมดห้าห้อง
อือหือ
หนึ่งเดินตั้งแต่ห้องหนึ่งห้องสองหนึ่งนอนห้องสาม ห้องสามของหนึ่งอ่ะมียันเขียนอยู่หน้าห้องอยู่ห้องเดียว
อืมห้องอื่นไม่มี
ห้องสี่ห้องสี่ห้องห้าไม่มี
อืม
แจ็คพอต
ห้อง
ห้องนี้ห้องเดียว
ก็คือเจ้าห้องที่เราไปได้นอนอ่ะเนาะ
อืม
ใช่
ห้องห้องนั้นมีอะไรอ่ะ
แล้วด้วยความ คือคือหนึ่งไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมันเคยมีประวัติอะไรไหมอะไรเงี้ยหนึ่งก็เลยไปคุยกับที่บ้านคุยกับน้องคุยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะน้องก็บอกว่าแม่กับแฟนก็เลยบอกว่าเออเป็นเพราะว่ามันอยู่ติดถนนหรือเปล่า
อืม
แบบว่าแบบอารมณ์เหมือนลมเพลลมพัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเข้ามาสิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่แต่แต่จะมานึกถึงเรื่องฆาตกรรมฆาตกรรมคือหนึ่งไม่ถึงถึงตรงนั้นไงหนึ่งแค่มองว่ามันมันติดถนน
อืม
แค่นั้น
อืมแล้วแล้วแฟนเจอไหมคะ
ติดพน
แฟนไม่เจอค่ะแต่แฟนจะรู้สึกว่าถ้าหนึ่งเจอหนึ่งจะแบบอาการกระวนกระวายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
อ๋อแสดง
อยู่ไม่สุข
คุณหนึ่งก็เป็นคนที่เจอผีบ่อยๆอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
ร
กดตรงนี้นะ
วยเพีย
กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X